สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับ ISUZU ซ.แสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้อีฮงจะมาแนะนำปัญหา ที่ทุกท่านถามกันมาเยอะมากนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหา ด้านนอกที่มีการเติมน้ำมันเกียร์ผิดนะครับสำหรับรถบรรทุก ISUZU ของเรานะครับ รถบรรทุก ISUZU ของเราตอนนี้จะมีน้ำมันเกียร์ใช้แค่2เบอร์เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับแค่2เบอร์เท่านั้นนะครับ1จะเป็นเบอร์80 90นะครับตัวนี้จะเป็น GL5 นะครับแล้วก็เบอร์ 80 90 GL4 นะครับจะเป็น2ตัวนี้เท่านั้นนะครับและจะเป็นยี่ห้อ Caltex กับ Shell แค่นี้นะครับเติมตัวอื่นไม่ได้เกียร์มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วถ้ารถของท่านอยู่ในการรับประกันของ ISUZU เรา ISUZU เรารับประกันเท่าไหร่ครับคุณมนพ
5 ปีครับ
5 ปีระยะทาง
ไม่จำกัดระยะทาง
5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเรารับประกันนาน หากท่านเติมน้ำมันเกียร์ผิดเบอร์ หรือผิดยี่ห้อขึ้นมา ทางบริษัทอาจจะปฏิเสธการรับประกันได้นะครับยีฮงแนะนำนะครับจะต้องเป็นน้ำมันเกียร์ของแท้เท่านั้น นะครับแต่ทำไมไม่ตีตาตีเพชรครับ
นั่นน่ะสิ
นะ
ครับ
ลูกค้าอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ตีกาตีเพชรนะครับเพราะตีเพชรเราจ้างให้ Caltex กับเชลทำขึ้นมาให้นะครับเพราะตีเพชรเราไม่ได้ผลิตน้ำมันเองนะครับ ผลิตขึ้นมาให้ตรงสเปคกับเกียร์ของเราเลยนะฮะ เดี๋ยวช่างอ้วนยกตัวอย่างนิดนึงเนาะถังสีฟ้านี่เราใช้กับรถรุ่นไหนคร่าวๆก่อนก็ได้
จะมีเป็นรุ่น FTR ที่ใส่ในเกียร์พวก MZW ที่ 240 แรงครับ จะใช้แล้วก็มีเกียร์ของ ISUZU แท้เลยก็เป็น MEV 9
อยู่ในรถรุ่น
ก็อยู่ใน FVM ตัว240 กับ 300
พูดง่ายตระกูล F จะอยู่ในถังสีฟ้าซะเยอะ
ใช่
นะครับแล้วถ้าเป็นถังเชลล่ะครับ
ทางนี้จะเป็นตัวอีตันตัวใหม่ ที่เปลี่ยนระยะทางที่แสนโล
ตัวนี้ใช้ได้ถึง 100,000 กิโล
ใช่
นะครับเป็นอีตันก็คือจะอยู่ในตระกูลหัวลาก
หัวลากครับ
รถใหญ่ 360
หัวลาก FVM จะอยู่ในตัวนี้
โอเค
แล้วก็ใส่ในตัว
อันนี้ก็
ZF ตัวเก่า
ครับผม
ZF ตัวเก่า
พูดง่ายตัวถังเหลืองเนี่ยเราสามารถใช้ถึง 100,000 โลนะครับแล้วตัวถังฟ้าเนี่ยแหละครับ
ใช่ ตัวนี้ 40,000 ครับ
40,000 นะครับ พูดง่ายสเปคเนี่ยจริงๆมันละเอียด
ใช่ครับ
นะฮะยังไงนะครับทุกท่านที่ตามคลิปยีฮงนะครับ ถ้ามีความสงสัยในเรื่องน้ำมันเกียร์ แนะนำให้ติดต่อมาทางเราก่อนนะครับทักมาที่เพจได้เลยนะฮะว่ารถของท่านรุ่นอะไรนะฮะ ถามเรามาได้เลยครับเราจะแจ้งให้ท่านเลยว่าใช้น้ำมันเกียร์เบอร์อะไร กี่ลิตร ราคาเท่าไหร่นะครับหรือหากไม่สะดวกนะครับนัดหมายเข้ามาที่ยีฮงได้เลยเดี๋ยวยีฮงดูแลให้นะครับ ยังไงยีฮงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ยีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้สวัสดีครับ